เห็นเนียนๆแน่นๆ แบบนี้ไม่ใช่บัตเตอร์ครีมหรือวิปปิ้งครีมนะคะ แต่เป็นไวท์ช็อกโกแลตกานาชครีม วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เราจะละลายไวท์ช็อกโกแลตก่อน โดยที่ซันจะใช้วิธีการ double boil หรือว่าการตุ๋น จะไม่โดนไฟโดยตรงนะคะ เพราะไวท์ช็อกโกแลตเขาจะไหม้ได้ง่ายมาก พอไวท์ช็อกโกแลตละลายเนียนดีแล้วนะคะ เราจะทำการใส่วิปปิ้งครีมลงไป โดยที่เราจะใช้อัตราส่วน1ต่อ1ใช้ช็อกโกแลตเท่าไหร่เราก็ใส่ครีมลงไปเท่านั้นเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ที่ตีค่ะ ตีด้วย speed ต่ำก่อนให้เขาเข้ากัน แล้วค่อยๆเพิ่ม speed ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเห็นส่วนผสมเขาดูเหลวๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ ตีไปเรื่อยๆเลย ข้อแนะนำคือถ้าวิปปิ้งครีมของเราเนี่ยเย็นจัด ตัวครีมกานาชของเราก็จะขึ้นฟูได้ไวมากขึ้นค่ะ เนื้อของไวท์ช็อกโกแลตกานาชครีมตัวนี้จะมีความแน่นหนึบ เนื้อนี่จะนวลเนียนแบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็ไม่เลี่ยน หอมนมสุดๆ ส่วนความหวานก็ขึ้นอยู่กับตัวไวท์ช็อกโกแลตที่เราใช้ เอาไปบีบตกแต่งเมนูอะไร ก็เพิ่มมูลค่าเมนูต่างๆ ได้มากเลยค่ะ สวยก็สวย อร่อยก็อร่อย ใครไม่ทำเนี่ยซันถือว่าพลาดแล้วนะคะ ใครอยากให้ทำเมนูอะไรอีก มีคำถามหรืออยากได้เทคนิคอะไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ